เบิ่งรู้เลยว่าเจ้าของบ้านเนี่ย ยังแบบละอ่อนอยู่นะจ๊ะขนาดแนวยกน้ำหนักแขนยังสีชมพูเนาะ วิวบ้านพี่เจียมก็สวยด้วยนี่เห็นไหมเนี่ย ของพี่ออยเอาเทียนมาส่งแล้วเนี่ย
ให้เขาส่งน้ำพริกมาให้
นะ
ก็เลยอยู่บ้านไอเดียก็เลยซ่อมเรือยังไม่เสร็จ
เออก็ไปทำอะไรนะที่มุ่นเลยพี่เจียมแอนเดียน่ะ
ไปทำใบขับขี่
หมดอายุบ่
เออ
เขือเทศเนาะน่ารักเหมือนไข่ไก่เนาะพี่เจียม
อือฮึ
ที่มันอยู่ในท้องอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ทอดให้ก่อน เพราะว่ากินเผ็ด หอมหอมเลย
มื้อนี้มาเล่นบ้านนั่นพี่เจียมจ้าสาวเจียงใหม่ สาวสันกำแพงใช่ไหมพี่เจียมสันกำแพงไหม
ใช่
ที่ว่าหนูเคยไปเที่ยวครั้งหนึ่งไปนวดไปอะไรอยู่น่ะ มากินน้ำเงี้ยวด้วยจ้ะเพิ่นจัดโต๊ะงามงามนะ นี่เอ็มม่าก็อยากจัดอยู่จ้ะแต่ว่าบ่มีเวลา วันนี้พี่เขาไม่พร้อมให้ถ่ายหน้าเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วไม่สวยไม่มั่นใจนะจ๊ะก็เลยถ่ายหน้าไม่ได้ <laughs> มาได้จ้ามากินน้ำเงี้ยวน้ำกัน นะ ชิมกันเถอะอดใจบ่ได้ สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะมาพบกับข้าวกับแม่เอ็มม่าอีก มาเจอค่ะ
มื้อนี้อีหล่ามาหยังมื้อนี้บอกคุณดูมาบ้านไผมื้อนี้ มาบ้านใครคะบอกหน่อย หนูมาบ้านใครวันเนี้ย อันถั่วงอกงามงามพี่น้อง
เอ็มม่า พี่เยี่ยม
โอ้มาบ้านพี่เจียม <laughs> พี่เจียมมันยังพูดว่าพี่เจียมอยู่นะ
ล่ามาบ้านพี่เจียม
มาบ้านพี่เจียม พี่เจียมจะให้อะไรกินอีกเนาะเรียกพี่เจียมเนี่ย น้ำเงี้ยวแซ่บแซ่บพี่น้อง
ไอเพลงจุ่มมาเล่นแค้น เอา
เจียมเฮ็ดอันนั้นอยู่เฮ็ดบัวลอยไข่หวานอยู่เจ้าภาพวันได้กิน
โอ้ยมันทำไมไม่ละลาย
ครับ มันมาหมักหอมหอมขวบ พอหาย บัตรดีแล้วก็บัตรดีจริงๆนะพี่เจียมแล้วก็พอนะก็เล่นเกมต่อ
อะไร เดี๋ยวได้ใส่ถุงไป
วันนี้มาเที่ยวบ้าน พี่เจียมจ้ากะว่าจะบ่อยมาก
วันนี้มาเที่ยวบ้านพี่เจมส์ค่ะ
พี่เจียมสวยไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวยกว่าแม่
พี่เจียม ตอนนี้หนูจะตัดออกหรือเปล่าช่วงนี้สวยกว่าแม่
โอ้ย จริงเหรอเอ็มม่า
แม่ไม่เชื่อหรอกเพราะแม่ลูกสามพี่เจียมไม่มีลูกค่ะถ้าสวยต้องมีลูกสามลูกลูกสี่โน่น
ทำไมแม่ไม่สวยล่ะ
ทำไมแม่ไม่สวยแม่ก็ว่าแม่สวยสุดแล้วนะแถวทูเนสนะลูก
ไหนดิไหนดิ
นายนะพี่น้องลูกใครแม่ เพชรให้หน้าแตกนะ ไอกินพริกเป็นแห้งมันไอเนาะพี่เจียมเนาะ
ใช่ แต่ไม่กินมันก็ไม่อร่อย
ไม่แซ่บ
วันนี้
แซ่บ
แฟนเก็บไปทำงานเหรอ
แฟนหนูเข้าดึกเพิ่งตื่น
อ๋อ ไม่ทำอะไรกินอ่ะ
น้องออยทำอาหารอันนั้นพี่เจียม ทำอาหารอินเดีย อันนั้นน้ำใบเตยใช่ไหม บัวลอยจะบัวลอยจะไข่ไม่หวานใช่ไหมพี่เจียม
ไข่ไม่หวานไม่กลมไม่ค่อยกลมหรอกรีบมากนี่
ไข่เหม็น อ๋ออันนี้ออกสื่อไม่ได้จ้า อะไรเนี่ย อ๋อของพี่เจียมว่าเอาปั้นไข่ลอยใช่ไหมนึกว่าแบบชัดเลยเธอแบบอันเรียด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
เนี่ยไหม
ไม่มันดี
ปั้นนี่ไม่กิน หนูชอบหนูจะได้กินคนเดียว
รีบมาก ไม่รักกันจริงไม่ทำให้กิน
ไม่ทำ ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าปี้ว่าจังสิล่ะสิให้ข่อยกินเบิดถ้วยใหญ่หรือถ้วยน้อยเอา เอานี่ออกซื้อนะก่อน อยากนะแต่มาว่าอะไร ถ้าเอาใส่ใหม่ๆนะแม่ ป้าไม่เจียมมันจัดงามงามนะ เมื่อกี้ สามีผลมาแต่ในเมืองแล้วก็เลยเป็น ไปเฮ็ดเป็นอย่างเรืออยู่ว่าจะทำความสะอาดเรือบ่ปอหนาวฮ้อนมันเสียเรือไปเรือลำใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องเดี๋ยวแม่มาสิพาลูกแม่มาก็ยังให้ คุณสามีซื้ออยู่แต่ว่าบ่มีเงิน <laughs> ใกล้โพสแก่แล้วนะจ๊ะไม่ใช่ใกล้เลยเนาะอีก 2-3 วันเนี่ย จะเน้นเหลืองจ้า ก็ผ้าม่านเหลือง หนูรอผ้าม่านลดราคาพี่เจียมหนูชอบอะไรนะ
เสียดาย
ใบเตยใช่ไหมพี่เจียมอันเนี้ย
จ้ะ
เขียวใบเตย ดูเห็ดเหลือ
ลูกเล็กไปหน่อย ถ้ามันลอยขึ้นก็ตักใส่นี่นะ
อันนั้นน้ำเย็นหรือตักใส่กะทิเลย
ตักใส่กะทิ
อ๋อหนูไม่เคยทำนึกว่าไปแช่น้ำเย็นถ้าแช่น้ำเย็นนั้นมันต้องเป็นอะไรนะพี่เจียม
ไม่ คองแคง
อ๋อ
คองแคงน้อยไปหรือเปล่า
กล้องมันเป็นบอพี่เจียมบอน้อย มันถุงพี่เจียมมันรุ่นใหญ่ไงมันดูเหมือนน้อยไม่น้อยจ้ะไม่น้อยจ้ะ
ถุงร้อนเนี่ยถุงร้อน
แล้วจ้าพี่เจียมไปให้งานแล้วแม่มากอะสิได้เดินทางเมื่อแล้ว ครับบีเอ็มเพิ่นเออพี่เจียมนะ เดี๋ยวเมื่อหน้าสิพามาเบิงเรือน ลำละล้านกูโคนนะจ้า มันนี่เมื่อสะก่อน วิวบ้านอันเจ้าปี้ก็งามเด้อน้ำทะเลรถเนี่ยเพิ่นก็มาหาปูแถวนี้เลยจ้าเพิ่นมาค้นเอาปูอยู่ใต้แน่นะเห็นบ่น้ำทะเลรถเพิ่นก็มาค้นเอาปูเอาก็คุถังมาใส่ปูจ้า